สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเตรียมท่อนพันธุ์หญ้ามันมาเลย์เพื่อจะไปปลูกในแปลงหญ้าที่นานะคะ ที่ป๋อมปลูกนี่คือหนึ่งงาน แล้วก็ปลูกในที่ดอนค่ะ ที่เนินสูงค่ะ นี่บ่อน้ำเห็นบ่คะ เป็นที่เนินสูงนะคะ แล้วก็ได้ท่อนพันธุ์แบบนี้เลยค่ะ เห็นบ่คะ แบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้จะพาไปปลูก แต่ว่าสิพามาเบิ่งการเตรียมท่อนพันธุ์หญ้ามันมาเลย์เพื่อเฮาไปปลูกนะคะ ว่าความยาวที่ป๋อมเอาไปปลูกนี่ยาวส่ำใดนะคะ แล้วก็ปลูกได้ผลนะคะ ก็คือมาเบิ่งท่อนพันธุ์แบบงามๆนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ ปาด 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 ทำไมยาวค่ะแก นี่คือท่อนพันธุ์ที่เฮาเตรียมไป เป็นหยังคือมัดแนวนี้นะคะ มัดแนวนี้เพื่อขนลงแปลงนะคะ มันง่าย มันเป็นดินตม ป๋อมก็ขนลงยากนะคะ ป๋อมก็สิเอาขึ้นรถกระบะไปเลยจังซี้นะ มัดเอาแนวนี้ค่ะ วิธีการมัดหอบแล้วก็มัดแนวนี้เลยนะคะ ใส่เชือกของ เอิ้นว่าเชือกที่เหลือจากฟางน่ะ เอามามัดแนวนี้เลยนะคะ ตัดกะจักตัดขาดบ่ขาด ตัดบ่ขาดมันก็กองไว้ <laughs> เห็นบ่ หอบเอาแนวนี้ มันยาวแฮงหลาย เบิ่งพุ้น เบิ่งพุ้น มันตัดบ่ขาด มันดึงเอาว่าแม่นอิหยังก็ว่าฟันหนูพุ้น มันยาวแฮงหลายค่ะ เห็นบ่ แล้วก็แนะนำทุกท่านนะคะ ถ้าปลูกอย่าปลูกในร่มไม้ค่ะ ถ้าปลูกในร่มไม้มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นบ่ ท่อนพันธุ์ อันนี้คือป๋อมกลับไปเบิ่งคลิปเก่าที่ป๋อมเคยปลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่า มาเบิ่งความงามของหญ้าว่า จากที่ป๋อมปลูกอะ มันงามส่ำใดนะคะ ก็คือเป็นปริมาณแนวนี้เลยนะคะ เวลาเอาไปให้งัวก็ง่ายค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาไปให้งัวค่ะ จะมัดไปปลูกค่ะ จะเอาไปลงแปลงหญ้า ปลูกขยายอีกประมาณ 1 ไร่ค่ะ ท่อนพันธุ์จะประมาณตันหนึ่งเนี่ย ป๋อมใส่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปปลูกไปเบิ่งนะคะ แต่ตอนนี้คือพามาเบิ่งการเตรียมท่อนพันธุ์ เพิ่นก็เอาโค้งๆไว้แนวนี้ จักเพิ่นโค้งไว้หยัง บุเพิ่นสิหอบง่ายมั้งนะคะ ลำมันใหญ่มันยาวนะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆว่ามันเป็นแนวใด ลำต้นของหญ้ามันมาเลย์เนาะ เห็นบ่ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือบ่ยาวแฮงเด้อค่ะ ป๋อมพามาเบิ่งตัวบ่ยาวแฮงนะคะ อายุตัวนี้ได้ประมาณ 45 มื้อค่ะ เพิ่นจะเริ่มออกดอกแบบนี้ค่ะ เห็นบ่ ลำต้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ บ่คันบ่คายปานใด แต่ว่าช้ากว่าหญ้าในเด้อจ้ะ ป๋อมมีหญ้าในหลาย ป๋อมก็เลยขยายเป็นแปลงหญ้ามันมาเลย์เพื่อสลับให้งัวนะคะ เห็นบ่ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงที่ป๋อมปลูกอีกแปลงหนึ่งที่อยู่เนินตรงนั้นน่ะนะคะ เนี่ย ความยาวของหม่องนี้กับหม่องนี้คนละอย่าง ขึ้นอยู่กับการดูแลกับการให้น้ำค่ะ ถ้าให้น้ำเต็มๆ จุกๆ มันก็จะเป็นแบบนี้ ลำมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นบ่ แบบนี้เลยค่ะ นี่ ลำแบบนี้เลย มีดอก ยกรากก็จนเหี่ยวแตกพุ่นละ เพิ่นเอาโค้งไว้แนวนี้ เพราะว่าจะเอารถกระบะถอยเข้ามาเอาค่ะ เอารถกระบะขึ้นรถกระบะไปเลยนะคะ เห็นบ่ นี่แบบนี้เลย มัดขึ้นรถกระบะเลยก็ได้ มันจะง่ายนะคะ แต่ว่าผมย้านมันบ่พอ เพราะว่าแปลงนาเฮามันหลายนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันพอ แต่ว่าทางนี้ว่าบ่ฮู้ว่าสิพอบ่นะคะ สิ่งที่เฮาใช้อยู่ในสวนเฮาก็คือ ในการเสียบ ซ่อมเสียบหญ้านี่จำเป็นแฮงคือตัวนี้ค่ะ ใช้ประจำค่ะ ดีแฮงเด้อค่ะ เอาดันๆ กรณีเฮาเอาหญ้าให้งัว แต่ว่ามื้อนี้มามัดหญ้าเพื่อไปปลูกค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ปลูกหญ้าใหม่ค่ะ นี่ เห็นบ่ ฟ้าฝนกะฮ้องอยู่แนวนี้ล่ะค่ะ อันนี้หอบแล้วก็มัดค่ะ เอาเฟือกวางก่อนนะคะ หนึ่งเส้น สองเส้นต่อกัน แล้วก็หอบวางเลยนะคะ เห็นว่าแบบนี้เลย เพื่อยกง่าย แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ได้เหี่ยวเหี่ยคือเฮาเวลาเพิ่นยก <laughs> ถ้าเป็นแม่ญิงนี่สิเหี่ยวเหี่ยย้อนได้ มันหนักหลายนะคะ เห็นบ่นี่แบบนี้เลย ปึ๊บ เนี่ย ดอกเขาออกด่าอันนี้ไหมคะ บ่ออกดอกเต็มเลยค่ะ เห็นบ่ จะยาวปานใดก็สิออกดอกตั้งแต่อายุได้ประมาณ 25 มื้อนี่เริ่มออกดอกแล้วค่ะ หญ้ามันมาเลย์ 25 มื้อจะออกดอกแล้วก็จะยาวไปเรื่อยๆค่ะ จะออกดอกยาวไปเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยเถิงน้ำเถิงนี่ อุ้ย ได้หลายตันเลยค่ะ งานหนึ่งนี่ผมว่าผมได้เป็นตันพุ้นเด้ค่ะ เห็นบ่ หลายค่ะ ได้ปริมาณหลาย พอก่อนมันสิมัดบ่ได้ มัดใหญ่เลยค่ะ เห็นบ่ แบบนี้เลย คือเอาขึ้นรถเข็นนำ แต่ว่ามันมีจุดด้อยก็คือรถเข็นนี่สามารถเอาไปโห้ยใกล้ๆทางได้ แต่ว่าตัวเป็นท่อนเป็นโคนนี่เฮาสามารถแบกขึ้นรถกระบะได้เลย ลากเอาแนวนี้ก็ได้ เห็นบ่ ลากไปจั่งซี้เลย เออ บ่หนักติ หนัก หนักอยู่ครับ แฮงเขาหลายค่ะ เขายังวัยรุ่นอยู่ โตนั้นยกบ่ได้ล่ะ คันยกก็เหี่ยวเหี่ยโลด มัดใหม่มันหลุดแล้วแม่นบ่ แก้ก็ง่ายเด้อค่ะ เอามัดไว้อันเดียว เอาตีนเหยียบปึ๊บเลย เนี่ย เอาเชือกใส่จั่งซี้ค่ะ เชือกใส่แนวนี้ เออ แนวนี้ปึ๊บก็ดึง ดึงแนวนี้ ตีนเหยียบลง เออ เหยียบแนวนี้เลย เหยียบ มัดมานี่ มัดให้มันมัดง่ายๆ สอดแล้วก็ดึง สอดแล้วก็ดึงเลย จืด ง่ายค่ะ ง่าย แต่จะโคน เตรียมท่อนพันธุ์ค่ะ ท่อนพันธุ์แบบหลายค่ะ ประมาณตันหนึ่ง ผมจะปลูกพื้นที่ไร่หนึ่งค่ะ เนี่ย ปรับพื้นที่นะคะ เพราะว่ามันบ่ได้ระดับค่ะ ก็เลยปรับพื้นที่ให้เสมอ เพราะว่าน้ำมันต้องเสมอ ก็เลยเปิดน้ำออกก่อน ตอนแรกอะน้ำมันบ่เสมอ ก็เลยต้องปรับพื้นดินให้เรียบ แล้วก็ไถแปแนวนี้เลย แล้วก็โรยท่อนพันธุ์ไว้แนวนี้เลย แบบนี้เลย เตรียมท่อนพันธุ์ไว้ เตรียมดินแล้วก็มาร์กเป็นจุดไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ จะเสมอนะคะ กองกองไว้แล้วก็โรยแบบนี้นะคะ โรยท่อนพันธุ์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบเหยียบไปก็พอ ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกเลยนะคะ ปลูกแบบนี้ไปเลยนะคะ ปลูกโรยท่อนพันธุ์เสร็จปุ๊บ ถ้ามันโค้งขึ้นแบบนี้เราก็เหยียบ เอาเท้าเหยียบลงให้มันจมดินแค่นี้ ปล่อยแปลงเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำแบบนี้มันไม่ไหลไปไหน เย็นนี้มันก็จม จมแล้วมันติดดิน แล้วก็ปลูกแบบนี้งอกทุกข้อเลยนะคะ เพราะว่าดินตมมันจะติดกับลำต้นของท่อนพันธุ์ แล้วมันจะงอกดีค่ะ ถ้าปลูกแบบน้ำแบบนี้ก็โรยแค่โรยท่อนพันธุ์ไปแค่นั้นเองค่ะ นี้เลยนะคะ แปลงใหญ่เยอะเหมือนกัน นี่มาแล้ว ท่อนพันธุ์มาแล้วอยู่ด้านล่าง นี่ เดี๋ยวลงก่อน โรยท่อนพันธุ์แบบนี้เลยนะคะ โรยแบบนี้เลยค่ะ โรยแบบนี้ ที่หลังจากที่เฮาขังน้ำไว้ประมาณ 3 มื้อ แล้วก็ปล่อยออก แล้วก็ให้แห้งแนวนี้นะคะ ลำต้นจะแห้งแนวนี้เด้อค่ะ จั่งสิแตกขึ้น แห้งแนวนี้ค่ะ เนี่ย บ่ต้องตกใจเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้น แบบนี้เลย ลำต้นแห้งแห้ง อุ้ย ลำต้นแห้งแบบนี้ค่ะ แตกขึ้นเบิดได้ค่ะ มันติดดินนะคะ ติดขี้ตมนะคะ แบบนี้ เห็นบ่ เริ่มออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือป๋อมปลูกประมาณไร่กว่าค่ะ เนี่ย ขึ้นละค่ะ เนี่ย แต่ว่าคันดินหล่มบ่ต้องลงเด้อค่ะ เพราะว่าสังเกตเบิ่งว่าตีนคนที่ยืนในขี้ดินตมมันจะเริ่มตื้นขึ้น ก็คือเรียบค่ะ ผมบ่ได้ใส่หยังมอบเด้อค่ะ ผมโรยๆ ซื่อๆ แบบปลูกแบบมีน้ำนะคะ ตามที่คลิปเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ